ขอขอบคุณคุณเรลโมเมนต์เรเชียล คุณถักดนัยหอมอุดม คุณนวพัฒน์นาวาล่อง คุณ JTGGCH คุณนิกซัสแชเดอร์ และคุณมิสึอิโร่ที่สนับสนุนช่องเราครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดซองสุ่มนะฮะ VCP03 ที่เพิ่งออกมากันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งซองสุ่มนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าออกมาเสริมให้กับ Format V Standard นั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวของพวก Royal Paladin หรือว่า clan ที่สมาชิกชมรมการ์ดไฟของ IG ครับเล่นนะฮะก็มีทั้งหมด 5 clan นะฮะในบล็อกนี้นั่นเองนะซึ่ง Royal Paladin ของเราก็จะโหดขึ้นมาอีกแล้วนะของเสริมมันออกทุกบล็อกเลยนะโอเคบล็อกนี้นะฮะมี clan อยู่ทั้งหมด 5 clan ด้วยกันนะครับแล้วก็มีสิ่งที่พิเศษกว่าบล็อกอื่นๆด้วยนั่นก็คือตัวของ IMR นะครับนะก็จะเป็น Image Rare นั่นเองนะซึ่งปกติระดับความหายากของการ์ดในซองสุ่มมันจะมีพวก R 2R 3R VR SVR ใช่ไหมซึ่ง SVR นี่คือสุดยอดละแบบอย่างสวยอะนะครับนะแต่ว่ารอบนี้มันจะมี rate พิเศษที่สูงกว่า SVR ขึ้นอีกก็คือ IVR นั่นเองนะครับก็จะเป็น Image Rare นะอย่างที่บอกก็คือในบล็อกนี้จะมีทั้งหมด 1 ใบด้วยกันนะแต่ว่าไม่การันตีว่าจะออกนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าราคาสูงมากนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวของบลอนเนเซลแล้วก็เป็นบลอนเนเซลอาร์ตโคลินรู้สึกว่าทางบริษัทแจ้งมาว่าผลิตแค่100ใบเท่านั้นนะครับในประเทศเนาะดังนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าโคตร rare ถ้าเราเปิดได้ในคลิปนี้คือแบบอย่างเจ๋งอะนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในบล็อกนี้เราจะเปิดได้อะไรบ้างเนาะก็นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับนะส่วน clan ที่มีในชุดนี้ก็จะเป็นโกพาลาดินนารุคามิออราเคิลทิ้งแทงนุบาทามะแล้วก็รอยัลพาลาดินนั่นเองนะสำหรับ clan ในชุดนี้เนาะก็คนที่เล่น V Standard ใน 5 clan นี้ก็แนะนำให้เปิดแล้วก็เก็บไว้นั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณเดือนหน้าจะมีตัวของ BT ออกมาใครที่ไม่อยากจะเปิดเป็นซองสุ่มก็เปิด BT เอาก็ได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสุ่มได้อะไรบ้างเนาะก็แน่นอนนะฮะการที่ผมอยากได้จากชุดนี้มากที่สุดก็คือ IMR นั่นเองนะมันบอนเนเซล ลายเซนอะอาร์ตโคลินอะโอ้โหไม่อยากได้ได้ไงนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาเปิดดูกันดีกว่า ชืบ ในชุดนะครับนะเขาจะมีเหมือนเป็น PR เซตมาให้นะฮะแถมให้1บล็อกเนี่ยนะครับจะมีให้1แบบจาก4แบบนั่นเองนะซึ่งรอบนี้ผมได้เป็นเซตของ Accel นะสำหรับ clan นารุคามินั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะจริงๆมันยังมี clan อื่นด้วยนะที่ให้มาเดี๋ยวผมดีดนิ้วแล้วมันจะขึ้นมานะครับ โอเคตามนี้นะฮะว่ามันได้อะไรบ้างเนาะก็จริงๆมี3 clan ด้วยกันก็จะเป็นพวก Oracle Go Paladin นุบาธามะอะไรประมาณนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไม่ก็ Royal อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเซตของ Accel เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะใบแรกก็จะเป็น Gift นะครับนะแล้วก็จะเป็นตัวของ Front Trigger นะครับ Ki Foil Front foil ดอฟอย แล้วก็เป็นตัวเริ่ม full art ด้วยนะฮะสวยงามมากนะครับโอเค เราได้ตามนี้เนาะทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะครับโอเค อันนี้สำหรับ PR Pack เนาะลองไปสุ่มกันได้ถ้าสมมติว่าใครยกบล็อกนะครับก็จะได้แบบนี้เนาะใน 1บล็อกนะครับประกอบด้วย 22 ด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอเค ผมเอามารวมกันเลยนะ 22 จะได้ง่ายๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันดีกว่านะฮะเริ่มจากซองแรกเลยละกันเนาะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะการเปิดซองไทยเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เปิดซองไทยก็ดูไปได้นะครับนะฉีกบิดบิดฉีกหัวนะครับอ่ะใบแรกที่เราได้นะฮะเอาไม่โฟกัสอีกเดี๋ยวนะ เป็น Hammer Knuckle Dragon นะครับ ได้มาทั้งหมด 1 ใบด้วยกันนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นตัวของ Oracle นะผมเกรด2นะฮะเดี๋ยวผมแยก clan ไว้แล้วกันเนาะมีทั้งหมด 5 clan เนาะ โอเคไว้อย่างนี้อันนี้เป็น Oracle อีกแล้วนะสำหรับตัวเมกัสนะครับนะนี่แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ Dragon Knight Death Scythe นะฮะโอ้ใบแรกมาก็เป็น SP กันเลยทีเดียวนะฮะโหสวยงามมาก อันนี้เป็นของใช้สำหรับนารุคามินะครับ บอกว่าลงมาถอดโซ่2ใบ แล้วก็ใบ rear guard แถวหน้า คู่แข่ง1ใบได้บวก3,000นะครับนะโอ้โหแค่นี้ก็เก่งแล้วอะแล้วก็เทคแล้วบอกว่าเมื่อตี vanguard นะ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับอยู่ในนี้บวก5,000นั่นเองโอ้โหยังเก่งอะก็ SP น่าจะแยกไว้ดีกว่าเนาะโอเค มาเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะได้อะไรกันอีก ซองที่2นะครับนะ แน่นอนว่า IMR ต้องเป็นของเราแหละ100ใบในโลก100ใบในโลกจะมาอยู่ในมือเราหรือเปล่า เป็น Oracle ทิ้งแทงนะใบนี้ โอเค แยกไว้ นุบัตฮามะ โก้ นี่ Wonder Ezel ใบนี้ยังโหดอะใบใช้เลยนะครับนะ โอเค แล้วก็เป็นตัวของนุบัตฮามะเกรด2นะ ตัวใช้อยู่นี่ โกยังไม่ออก โอเค อยู่นี่ โอเค มาตอนฉีกหัวระวังนะครับ ระวังการ์ดหัวขาดนะฮะ โอเค อันนี้เป็นนุบัตธรรมะนะครับ เกรด1นุบัตธรรมะ เกรด1โก แล้วก็เกรด3ตัวของ Oracle ทิ้งแทงนั่นเองนะโหสวยงามมาก โอเค เป็นโคโค่นะครับนะ บอกว่าไล่ทับ2จั่ว1ได้โหสุดยอด โอเค อันนี้เป็นเกรด1โกลนะครับ โกลกันเลยทีเดียว นุบัตธรรมะเกรด1โอ้วอร์มิเลียนนะฮะตัวเล่นของนารุคามินะเขาจะว่า2บวก5,000 และบวก1 cri แล้วก็ถ้าคู่แข่งมี rear 2ใบหนึ่งน้อยกว่า แทนที่จะบวก1 cri จะเปลี่ยนเป็นตีแถวหน้าคู่แข่งทั้งหมดแทนนะก็ ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นโคโค่ได้มา2ใบแล้วนะติดอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นนารุคามิเนาะ เป็นตัวของ Oracle ทิ้งแทงนะฮะ Oracle อยู่นี่ Oracle อันนี้เป็นตัวของโซโซนะฮะ Oracle ทิ้งแทงเกรด3แล้วก็เป็นตัวของนี่เบดิเวียนะครับใบนี้เกรด2 Royal ที่เราใช้นะฮะใบเล่นเลยนะครับ ตัวเก่งเนาะก็ได้มานะเป็นการระดับ 3R โหสุดยอดมากนะ โอเค เราเปิดต่อ Royal เพิ่งออกใบเดียวเอง <laughs> โอเคใบนี้เป็น Royal แล้วอ่ะมาเมื่อกี้พูดว่า Royal ออกใบเดียวอ่ะ Royal ออกใบที่2แล้วฮะ เอมริสนะครับ โอเค Hammer Knuckle Dragon เกรด3ตัวใช้ของนุบาธามะนะครับนะคิจิกิริของโกนะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโอ้โหใบเก่งนะของออราเคิลนะ 3R นะเกรด1นะฮะใบนี้ดีมากนะ แปะคีย์ไว้บน top กองแบบฟรีๆโกงฮะซองต่อมาเป็นนุบะธามะไม่เราไม่ได้นับซองเลยเนี่ยว่าเปิดไปกี่ซองแล้วนุบะเหมือนกันนุบะแล้วก็ ออกมาแล้วครับสำหรับตัว Raven h a n e z e l นะครับ VR ของ clan Gold Paladin ซึ่งใบนี้ก็เป็นใบใช้ของ Gold Paladin อีกหนึ่งใบนะครับบอกว่าถ้า van เป็นบลอนเนเซล counter blast 1แล้วก็สามารถ ride มันในสภาพ stand ได้เลยนะฮะก็บลอนเนเซลจำ ride ปุ๊บแล้วก็เหยียบมันทับได้เลยแบบ2 Accel อ่ะภายในแบบเขาเป็นเกรด1อ่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้2ได้นะแทนที่บอลเนเซลจะลบ1 drive ใช่ไหมแล้วก็เทคลามบอกว่าเมื่อตีถ้าคุณมีบอลเนเซลอยู่ใน soul counter blast 1บวก15,000บวกคีแล้วคู่แข่ง call พิทักษ์มากาดไม่ได้โอ้โหคือโกพาลาดินเป็น clan ที่แบบโกงมากเลยนะ เพราะว่ามาเล่นต้นเกมแบบอย่างโหดอะคือถ้าของมันขึ้นอะแล้วแบบได้เริ่มก่อนทุกอย่างขึ้นคือแบบ deck มันแทบจะแบบชนะได้แบบทุก clan เลย ก็แน่นอนว่าพอบล็อกนี้ออกไปก็โกก็ meta ครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ deck มันขี้โกงนะ โอเค Oracle Gold Paladin Gold Paladin แล้วก็อ่ะเป็นตัว full art นะครับของตัวเบดีเวียนั่นเองนะโหสวยงามมากเนี่ย ไม่มีกรอบนะครับ สวยงามสวยงามสวยงามก็แน่นอนว่าเป็นใบใช้อย่างที่เราบอกไปเนาะ Dusty Plasma Dragon นะครับนะเกียร์2ตัวของนารุคามินี่โหยูไวมาสเตอร์นี่สำหรับตัวนุบาธามานะเป็นที่ผมจำได้เลยเกียร์3อยู่บน9,000โอ้โหตอนเล่นภาคแรกก็อย่างมันนะใบเนี้ยโอเค ตัวนี้แล้วก็ออราเคิลแล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Dragonic Death Scythe นะครับนารุคามินั่นเอง โฟกัสสิ ไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะเหมือนกล้องผมจะมีปัญหาโฟกัสแล้วแหละ โอเคนะฮะโอเคซองต่อไปนะครับ ผมยังไม่เห็นวี่แววของ SVR หรือว่า IMR เลยนะฮะ วันนี้เรามาเปิดแค่1บล็อกเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกไหมนะ อาจจะออกท้ายๆก็ได้ใครจะไปรู้นะครับพระเอกต้องมาตอนท้ายใช่ไหมโอเค อันนี้จะเป็นนุบะทามะ นุบะทามะ โอ้รอยัลพาลาดิน แล้วก็เกาโมนะครับ เป็น VR นะฮะ สวยงามโคตรเท่ บอกว่าถ้าคุณมีการ์ดเกรด1ต่ำกว่า rear guard ทั้งหมดนะครับนะ จะไม่โดนตีฮิตแล้วก็ไม่โดน retire จากเทคด้วยนะโหโคตรโกง แล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อลง counter blast 1นะครับ เปิด top 3ใบ แล้ว call การ์ดไม่เกิน1ใบลงมา ที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง แล้วก็ unit ทั้งหมดบวก 6,000 นะครับ ก็เป็นเกรด3อีก1ใบของโกที่ขี้โกงนะฮะ โอเค โอเคซองต่อมา เปิดอย่างรวดเร็วครับคลิปนี้ Royal นะฮะ นารุคามิ ดอ นุบาธามะเดี๋ยวนะนารุคามิอยู่นี่นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเกียร์3นะครับนารุคามินะฮะเดโรนิกนะครับ Stringer Dragon นะครับบอกว่า van rear ลงสนาม counter blast 1นะฮะใบแถวหน้าคู่แข่ง1ใบแล้วก็บวก5,000นะครับแล้วก็มันบอกว่าถ้าถูก ride ทับนะครับ call มันลง rear แล้วก็ van บวก10,000นั่นเอง เดี๋ยวนะ ไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเคตามนี้นะครับ ตอนนี้ซองเหลือทั้งหมด โอ้โห เยอะอยู่ 8 ซองนะครับนะ ไม่นับซองนี้นะ โอเค เรามาเปิดกันต่อนะ อันนี้เลยครึ่งทางมาแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นตัวของเกรด 2 นะครับ นารุคามินั่นเอง โอเค นารุคามิอีกแล้ว ออราเคิลแล้วก็รอยัลพาลาดินนะครับ เกรด 1ใบนี้เพิ่งออกมาใบแรกนะ เป็นตัวที่นำมาเล่นกับตัวนี้เกรด 2 ใบนี้นะครับนะ ต่อกันไปนี่ยังคงต่อกันได้ โคตรหล่อเท่ อ่ะ ดูซะ เท่ไหม <laughs> ตอนภาค 1นะครับ ร่าง 1เขาก็ต่อกันได้นะสองใบนี้มันแบบเป็นไฮโบนะไฮโบ คู่หูคู่หูนะ ก็ภาค V ก็ยังต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับหล่อเท่มากนะฮะ ก็มี skill ที่นำมาเล่นด้วยกันนั่นแหละนะครับนะ ก็เก่งครับสองใบนี้ ต่อมาเป็นเกรด 1นะฮะของ Royal นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นเกรด 2 โกนะครับ อ่าฮะ โอ้พาโลมิเดสของ Royal เห็นหน้าครั้งแรกเลยในบล็อกนี้ แล้วก็เป็นเกรด 2 นุบะธามะนั่นเองนะ โอเค นารุคามิ โอเค นุบะธามะอ๋อวอลมิเลียนใบที่ 2 แล้วก็ โอ้โห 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 มาแล้วว่ะ <laughs> เป็นมังกรปีศาจลักซ่อนมากัตสึสตรอมนะครับนะ โอ้โหนี่ SVR ไง สวยงามนะครับ ก็ SVR ของชุดนี้ผมมองว่าค่อนข้างทำสวยนะ โอเค เกรด 3นะครับ มากัตสึสตรอมของนุบะธามะนั่นเองนะ นี่เป็นไงครับสำหรับมากัตสึสตรอมนะครับ นี่ detail card นะครับสำหรับ SVR นะการ์ดระดับ SVR นะ ก็สวยงามครับมากัตสึสตรอมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งนะ บอกว่าเมื่ออยู่ในนี้ถูก Vanguard ตี counter blast 1แล้วก็ retire rear guard 2ใบ แล้วก็จะไม่ถูกฮิตด้วยนะฮะก็กัน van ได้นะครับ เวลา van เขาตีแรงๆก็แบบกิน rear ทิ้งแล้วก็รอดชีวิตเฉยนะฮะ แล้วก็เทคล่าบอกว่าเมื่อ rear guard ของคุณขึ้นมือใน turn นะ สามารถถอดเกรด3ใน soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบแล้ว call มือลงมา 3 ใบได้ แล้วก็แต่ละตัวก็บวก 5,000นั่นเองก็เป็นเทคแห่ตีเนาะนี่ความสวยงามนะครับขอบทองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ด SVR นะยังสวยนะฮะก็ชุดนี้เขาทำ SVR ค่อนข้างสวยจริงๆแหละนะฮะสวยกว่าชุดที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโอเคไว้นี่ละกันโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแยกการ์ด SP ใช่ไหมลืมลืมลืมอันนี้กับ SP นี่หว่า ต่อไปไม่น่าจะมีอะไรละนะครับนะเพราะ SVR มันได้ออกไปแล้วนะฮะก็เปิดอย่างรวดเร็วครับ Royal Narukami แล้วก็อ่ะเป็นตัวของ เพทากอนเมกัสนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกรด3ตัวหลักของ Oracle Think Tank เนาะนี่แล้ว art ก็น่ารักมากผลของ trigger ของเราอ่ะเวลาเราได้อ่ะมันจะบวกอีก5,000สมมติว่าเราได้หมื่นมันจะเป็น15,000ใช่ปะได้5,000มันจะเป็นได้หมื่นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เทคล่างคือเบอร์มากนะ บอกว่ายืนช่อง van เมื่อตีถอด soul เกรด3 1ใบแล้วทิ้งมือ 5 ใบนะครับ แล้วก็ได้จะบวก3ได้แล้วก็จำนวนการ์ดที่ต้องทิ้งจาก cost มันอ่ะจะลดตามจำนวน rear guard แถวหน้าที่เป็นเมกัสนะครับ ถ้าแถวหน้าเป็นเมกัส2ใบก็จะเหลือทิ้งมือ 3 แล้วก็ตี 5 ได้ได้คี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 อัดหน้าเขาก็มึนอยู่ <laughs> มึนอยู่นะฮะ โอเคเพทากอนเมกัสออกมาแหละนะฮะ ฮะ ต่อมาเป็นโกพาลาดิน นารุคามิ นุบะทามะ แล้วก็อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับ VR ของนารุคามินี่ VR ค่อยๆออกมากัน ค่อยๆทยอยกันออกมา Detonic Drill Dragon นะครับนะอ่านผิดขออภัยนะฮะบอกว่าเมื่อตี vanguard counter blast 1แล้วก็ใบแถวหน้าเข้า 1 ใบ แล้วก็สามารถทิ้งมือตามจำนวน rear guard คู่แข่ง แล้วก็ตีเสร็จงัดนะครับ แล้วก็บวก 5,000 ได้-1ได้เนาะก็ถ้าเขาไม่มี rear เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องทิ้งมือนะ ตี van ปุ๊บ counter blast 1ยิง แล้วก็ตีเสร็จก็ลุกเลยได้-1โหโคตรโกงนะ คือพอผมเห็นไว้เนี่ยผมนึกถึงสกินเบิร์กเลยนะฮะแบบเทคคล้ายๆกันนะ ก็ทิ้งตามเหรียญนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็น VR อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับนะ มันแบบว่ายิงเขาทุก turn อ่ะ ยิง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 แล้วก็แบบตีเสร็จทิ้งงัดทิ้งงัดทิ้งงัด บางทีไม่มี rear ก็งัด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 อย่างเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะครับนะ VR ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลย โอเคสีซองสุดท้าย นูบะทามะ รอยัลพาลาดิน รอยัลแล้วก็อ่ะมาแล้วนะสำหรับตัวอัลเฟรดนั่นเองนะครับนะโมนาแซงทอรี่อัลเฟรดนั่นเองนะครับนะก็เป็น VR ของ Royal นั่นแหละนะครับบอกว่า Blaster Blade ในช่อง van แล้วก็ในช่องการ์ดจะบวก power 10,000 แล้วก็ได้ shield 5,000 ด้วยนะแล้วก็มันบอกว่าเมื่อลง van counter blast 1 soul blast 1แล้วก็นำ Blaster Blade นะครับนะจาก drop zone 1ใบขึ้นมือ จากนั้นตัวมันเองจะบวก 15,000 แล้วก็ถ้ามีการ์ดที่มีชื่ออัลเฟรดอยู่ใน soul เนี่ยมันจะบวก1 cri นั่นเองนะครับก็ได้หยิบ Blaster Blade ขึ้นมือจากหลุมด้วยเพราะว่า Royal เนี่ยไม่ค่อยมีใบไหนเก็บหลุมได้ คือจริงๆ deck มันเล่นกับ Blaster Blade ค่อนข้างเยอะ แล้วทีเนี้ยบางทีที่ Blaster Blade มัน call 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 จนหมด deck อะไรเงี้ยมันก็จะเล่นยากนะครับ จริงๆมันมีหมาช่วยเก็บเกรด2อยู่ที่เป็น promo เกรด1เนาะ แต่ว่าใบนั้นสมมติว่าไม่ได้ใส่หรือว่าบางทีไม่ขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะเรียก Blaster Blade ออกมาเล่นไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เล่นยากใบเนี้ยเป็นใบที่ช่วยเก็บ Blaster Blade ขึ้นมาเล่นได้ แล้วก็บวกพลังบวก cri ได้นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ปั๊มพลังให้ Blaster Blade ตีแรงครับผมก็เก่งครับสำหรับตัวอัลเฟรดนะฮะ ตอนนี้เหลืออีก2ซองนะครับนะนุบะทามะ ออราเคิลนารุคามิอ่ะแล้วก็มาแล้วนะสำหรับมากสึสตอมแบบธรรมดาเนาะเป็น VR ธรรมดาไม่ใช่ SVR นี่เทียบกันระหว่าง SVR แล้วกันนะฮะก็ถือว่า SVR สวยขึ้นค่อนข้างเยอะนะอ่ะลองเทียบดูนะสวยงามมากนะครับนะนี่ตามนี้เนาะแล้วก็ซองรองสุดท้ายนะครับนะโกพาลาดินนารุคามินุบะทามะแล้วก็เป็น SP นะครับของ Netonic Stringer Dragon นะฮะสำหรับนารุคามินั่นเองโอเค SP ออกมาแล้ว แล้วก็ซองสุดท้ายน่าจะการันตี SP ป่ะ เพราะว่า SP เราออกมาแค่ 3 เองและ SVR 1 นะครับนะ ผมคาดว่าน่าจะเป็น SP 5 นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปดู rate ของช่องอื่นมานะ แล้วก็อันนี้คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเปิด น่าจะเป็น SP อีกสักใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ย SP ใช่ไหม มันมีอะไรบ้างนะ 3R ใช่ไหมใบนี้ก็น่าจะมี SP นะ ใบนี้ก็อยากได้เป็น SP เหมือนกันนะครับ ไม่ก็เป็นของไอ้นี่ก็ได้นะครับนะเมกัสอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง SP ก็คือ ชื่อ1โก รอยัลแล้วก็โอเคนะครับนะเป็น Oracle นะแต่ไม่ใช่เกต1นะเป็นโคโค่นะฮะ สวยงามมากนะครับนะก็ counter blast 1 soul blast เกต3จั่ว2ทิ้งวิทจากมือกี่ใบก็ได้แล้วได้รับ Imaginary Gift Protect ตามจำนวนการที่ทิ้งไปนะก็ใบปั๊ม Protect นะฮะเพิ่ม PG ในมือนั่นแหละนะครับก็ได้ครับได้โอเคอยู่นะฮะตามที่คาดไว้นะครับนะการันตี SP 5 ใบ แล้วถ้าบล็อกนั้นออก IMR หรือ SVR นะมันจะกินที่ SP 1 ใบนั่นเองนะครับนะเราได้เท่านี้เลยนะครับนะสำหรับ SP เนาะซึ่งมันไม่ได้ไปกิน rate ปกตินะก็คือสมมุติว่า rate ปกติออก 1 ใบ มันก็จะเป็นออกเป็น 2 ใบถ้าเป็น SP ออกนั่นเองนะครับนะมันไม่ใช่ว่า SP 1 ใบแต่ rate ปกติไม่ออกอะไรเงี้ยเนาะก็ SP ที่เราได้สำหรับชุดนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะนี่ SVR ตัวมากสึสตรอมนะครับก็สวยงามครับสวยงามก็ถือว่าบล็อกนี้ค่อนข้าง ชนะนะครับเพราะว่าได้ SVR เนาะผมไม่แน่ใจว่า rate SVR ต่อ1 carton มันเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่น่าจะได้ทุกบล็อกนะครับนะน่าจะมีบล็อกที่ไม่ได้ด้วยเนาะก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับนะที่เราได้ SP มารอบนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้ IMR โอ้โหน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับการเปิดบล็อกนี้นะครับก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดู rate กันดีกว่านะฮะว่าใน1บล็อกเนี่ยนะครับจะได้อะไรบ้างนะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับตอนที่ผมเรียง rate เสร็จแล้วนั่นเองนะฮะ อ่ะทุกคนครับกลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับช่วงดู rate ของการ์ดที่ออกในชุดเนาะซึ่งรอบนี้เราเปิดบล็อกเดียวเนาะก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันมีแบบรูปแบบไหนบ้างเนาะเพราะว่าเรามีแค่เคสเดียวนั่นเองนะแต่ก็เดี๋ยวลองเอามาให้ดูแล้วกันนะครับนะก็สำหรับ Royal Paladin ก่อนนะใบแรกเราจะได้เป็นตัวอัลเฟรดเนี่ยแน่นอน VR นะครับได้1ใบอยู่แล้วนะฮะน่าจะการันตีทุกบล็อกว่าใน1ใบเนาะไม่น่าจะได้เกินแล้วก็ไม่น่าจะขาดนะครับนะแล้วก็พาโลมิเดสครับผมได้มาทั้งหมด2ใบนะฮะค่อนข้างปกตินั่นแหละนะฮะแล้วก็เป็นตัวของคนนี้ได้มา4ใบแล้วก็คู่ใช้ <laughs> ได้แค่คู่เดียวนะครับนะได้แค่อย่างละใบนั่นแหละนะครับนะแล้วก็เกต1สำหรับคนนี้ได้มาทั้งหมด2ใบแล้วก็คนนี้อีก2ใบนั่นเองนะครับนะสำหรับ Royal Paladin ได้ตามนี้นะครับนะโอเคไปดู clan ต่อไปจะเป็นตัวของโกพาลาดินกันบ้างนะฮะในส่วนของโกพาลาดินเนาะได้ตัวเลเวนแฮนเอเซลมา1ใบนะครับนะได้เกาโมมา1ใบฮะเป็นอย่างละใบแล้วก็เกต2ได้คนนี้มา3ใบอย่างเยอะเลยนะฮะ คนนี้ได้ใบเดียว <laughs> แล้วก็คนนี้3ใบแล้วก็คนนี้อีก2ใบนั่นเองนะโกพาลาดินผมได้ตามนี้เนาะคือจริงๆอ่ะ rate ของบล็อกสุ่มมันคงไม่เหมือนกันทุกบล็อกเนาะแต่ว่าหลักๆก็ให้ดูแบบการ์ดที่มันใช้งานหรือการ์ดที่มันแบบหายากๆหน่อยอะไรเงี้ยอย่างเจ้าตัวเนี้ยหรือว่าเจ้าพวกเนี้ยมันก็น่าจะได้แบบน้อยเนาะ นะฮะแต่ว่าพวกที่เป็นอย่างอื่นก็น่าจะพอได้บ้าง 2-3 ใบเลยประมาณเนี้ยนะครับนะมันอาจจะไม่ได้ออกตามนี้แต่มันอาจจะออกคล้ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับทุกบล็อกเนาะสำหรับนารุคามิกันบ้างนารุคามิจะเป็นคนนี้1ใบนะครับนะก็แน่นอน VR ทุก clan มันออก1ใบอยู่แล้วแล้วก็เป็นเบอร์มิเลียน2ใบ นะฮะอันนี้1ใบแล้วก็จะเป็นเกรด2อันนี้ใบเดียวนะใบใช้อันนี้3ใบนะครับอันนี้4ใบ1ใบ นก 1 เกณฑ์1ใบนี้นะครับนะตัวตี2ใบแล้วก็ดอ1ใบนารุคามิน่าจะเป็น clan ที่มีการ์ดออกเยอะนะเพราะว่ารูปแบบของนารุคามิที่ออกในบล็อกเนี่ยการ์ดมันค่อนข้างเยอะนะครับนะ มันก็เลยออกมาหลายแบบแหละนะมันมีทั้งดอทั้งเกรด2หลายใบเกรด3หลายใบอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่า clan อื่นเขามีของเสริมกันหมดแล้วไงคือนารุมันออกมาแค่ทีเดียวนะฮะมันก็เลยมาเสริมชุดนี้เนาะอ่ะแล้วก็เป็นออราเคิลนะครับนะออราเคิลผมจะได้เป็นตัวของเพทากอนเมกัส1ใบเป็น BR นะได้1ใบโคโค่2ใบนะครับตัวของคนนี้2ใบคนนี้นะน่ารักนะครับแล้วก็คนนี้ได้มาทั้งหมด2ใบนะครับนะคนนี้ได้มา2ใบ คนนี้อีก2ใบแล้วก็เกต1ตัวใช้งานได้มาใบเดียวแล้วก็สุดท้ายคนนี้2ใบนะฮะตามนี้ออราเคิลได้มาตามนี้เลยเนาะแล้วสุดท้ายแค่สุดท้ายก็จะเป็นตัวของนุบะธามะนะครับก็จะเป็นตัวมากัตสึสตรอม BR ได้มา1ใบแล้วก็ได้มาเป็นตัวของคุจิกิริคองโกนะ2ใบนะฮะ คนนี้1ใบคนนี้2ใบนั่นเองใบใช้งานแล้วก็ใบนี้2ใบไอ้นี่2ใบ ไอ้นี่2ใบ ไอ้นี่2ใบ นี่3ใบ PG แล้วก็ จะเป็นคนนี้2ใบนะฮะเกต1เนาะ ใบใช้งานแล้วก็จะเป็นดอ PG อีก1ใบด้วยนั่นเองนะซึ่งนุวัฒมะนะครับนะตอนนี้ยังเล่นไม่ได้เนาะน่าจะต้องรอ BT นะครับถึงเล่นได้เนาะตอนนี้เปิดซองสุ่มมันได้ trigger มาไม่ครบนะฮะที่เหลือก็จะเป็นตัวของ SP 5ใบนะซึ่งอย่างที่บอกว่าSVR มันจะกินที่ SP เนาะหรือ IMR ก็ตามนะน่าจะนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเหมือนกับ SVR ก็คือกินที่ SP 1ใบนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็ SP ที่ผมได้มา SP ที่เป็นไปได้น่าจะเป็นการระดับ 3R หมดเลยนะครับนะเดี๋ยวลองเทียบดูเป็นการระดับ 3R หมดเลยเนาะก็พวก 2R ก็จะไม่มี SP นะครับนะแล้วก็จะเป็น SVR นี่ก็คือมาจาก VR นั่นแหละนะครับนะก็รวมทั้งหมดได้5ใบเนาะก็โอเคนะฮะจากที่เราเปิดบล็อกมานะครับ1บล็อกก็ได้การ์ดตามนี้เลยนะก็ประมาณนี้ละกันนะฮะก็วันนี้มาเปิดโชว์เล่นๆมารีวิวเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみても、もう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。